นอกจากการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่แล้วนะคะมาดูการคาดการณ์น้ำในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยกันบ้างซึ่งกองอำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้นะคะก็ได้มีการคาดการณ์สถานการณ์น้ำในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้วันนี้ค่ะ ช่วงนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนไปปกคลุมเกาะสุมาตราในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางกำลังพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับการคาดการณ์แนวโน้มความเสี่ยงในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในบริเวณภาคใต้ตอนล่างในบางพื้นที่ในส่วนของพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากดินถล่มโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มส่วนคลื่นบริเวณส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรซึ่งสองจังหวัดภาคใต้ตอนล่างดังต่อไปนี้คือจังหวัดสงขลาและจังหวัดนราธิวาสให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ในส่วนของพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากดินถล่มระดับน้ำทะเลยังคงหนุนสูงในวันนี้และจะลดลงในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบสี่ ธันวาคมค่ะ
โดยขณะนี้นะคะส่วนราชการในพื้นที่ได้มีการประสานงานร่วมกับกรมชลประทานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะส่งข้อมูลของสถานการณ์น้ำเพื่อประเมินให้ความช่วยเหลือรวมถึงเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือเพื่อให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วโดยขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากกรมประชาสัมพันธ์ต่อไปนะคะก็เฝ้าระวังอยู่สองจังหวัดด้วยจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดนราธิวาสนะคะ
นราธิวาสใช่ค่ะ